สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาววันพฤหัสนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพลังงานความรักของคุณกันเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ พลังงานหลักนะคะ ห้าใบก่อนนะคะ Queen of Swords นะ คุณเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรอย่างนี้ในชีวิตด้วยนะ สำหรับชาววันพฤหัส หนึ่งเหรียญ สี่เหรียญค่ะ อ่ะ ห้าถ้วย ในเรื่องของความรักนกรู้สึกว่า ขึ้นไพ่ห้าถ้วยคืออะไร สิบไม้ อ๋อ โอเคค่ะ คือความรักนะคะ ชาววันพฤหัสเหมือนกับว่าคุณเจอคนที่ ที่ดีที่ใช่นะคะ แต่เหมือนกับว่ามีสถานการณ์เหตุการณ์อะไรไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะยากจนเกินไปอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ ที่เห็นเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสด คุณเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาเนี่ย นกมองว่าตัวของชาววันพฤหัสเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เปิดใจง่ายๆในเรื่องของความรักนะคะ อ่า ทำให้คุณมีกำแพงที่สูงสำหรับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ทีเนี้ยนะ คุณจะ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ อ่า คนที่เขารักคุณแบบจริงใจแล้วก็ทุ่มเท ความรักให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะมีคนเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบเขามีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณเปิดใจที่จะรักเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณนั้น นกมองว่าจะมีคนเข้ามาแหละ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญกับหนึ่งถ้วยก็เป็นโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆทั้งนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาเนาะ แล้วก็ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันกับคู่ของคุณนั่นเองเนาะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ถ้าคุณเจอกับปัญหาสถานการณ์อะไร ท้ายที่สุดคุณจะสามารถจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ผลงานโดดเด่นมากนะคะ ในเรื่องของงาน คือสมกับที่คุณทุ่มเทกับงานอะ งานเยอะนะคะ งานล้นมือเหนื่อยเนาะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยจนไม่มีเวลาให้กับความรักนะคะ ในบางคนเนาะ แต่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของงานนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อาจจะหมายถึงได้โชคได้ลาภได้ด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยนะ คือจะได้เงินก้อนใหญ่เนาะ อ่า งานเยอะค่ะ เงินก็เยอะไปด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนสถานะในงานที่ดีขึ้น อ่า ประมาณนั้นเลยเนาะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ ขอดูค่ะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรอีกคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น สิบเหรียญ โอ้ ชาววันพฤหัสเหมือนคุณจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมา อย่างที่บอกไปว่าพลังงานสอดคล้องกัน คือจะมีคนเข้ามารักคุณ เข้ามารักคุณแบบว่า หนึ่งถ้วยเนี่ยนะ เป็นรักที่มันล้นใจนะคะ เป็นความรักที่เขามีให้กับคุณแบบท่วมท้นหัวใจมากมายเหลือเกินนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่เขาเต็มใจที่จะรักคุณ แล้วก็ทุ่มเทความรักให้กับคุณแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นความรักที่เขาหยิบยื่นให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเนาะ อ่า ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็น เป็นครอบเป็นครัวมากขึ้น มีความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้นนะคะ มีความสุขในชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ดูสิ จะมีคนเข้ามา support คุณด้วยนะ สนับสนุนคุณ มาเปย์คุณนะคะ เนี่ยจะมีคนเข้ามารักมาถูกใจคุณนะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ พลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ขึ้นมา จะมีคนเข้ามารักคุณ โอ้โห แบบหนึ่งเดียวจริงๆนะ ไพ่สามใบนี้นะคะ เขาจะรักคุณแบบรักคุณแล้วก็ทุ่มเท ความรักให้กับคุณแค่คนเดียวอะ เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เออ มีคนเข้าหาเขาสนใจเขามากมาย แต่เขาอะเหมือนกับสนใจแค่คุณอะ คุณคือหนึ่งเดียว คุณคือคนที่ใช่นะคะ ไม่ว่าสถานะของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตามนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเราแตกต่างกัน เขาอาจจะฐานะดีกว่าเรา หรือเราเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ในบางคนนะ อ่า นกต้องย้ำนะว่าในบางคน เพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจมันเป็นพลังงานรวมนะคะ คุณอาจจะไม่ใช่ม่ายก็ได้ เพียงแต่พลังงานขึ้นมานกก็เลยต้องอ่านนะคะ อืม โอเค คือคุณจะมี มีคนเข้ามารักคุณน่ะ อืม เนี่ย ไพ่ใบเนี้ย คุณจะเป็นที่รัก คุณจะถูกรัก ถูกดูแล ถูกเอาใจใส่ โดยที่แบบคุณก็ไม่ได้ คุณก็ไม่ได้ทำอะไร คุณอาจจะรู้สึกว่าเราก็อยู่ของเรานะ เขา เขารู้สึกขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะ ชาววันพฤหัสนะ ถ้าคุณมีคู่ก็คือคู่ของคุณจะรักคุณ แล้วก็ปรนนิบัติคุณอย่างดีอะ เหมือนเทพีอะค่ะเนี่ยนะ โอเค มาดูกันนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คู่ของคุณ คนไกลได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขารอคอยมาเสมอ แล้วเขาก็ได้เจอละ เขา เขาเจอแล้ว เขา เขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่ดีแล้ว เขาไม่อยากให้คุณหลุดมือเขาไปนะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนใจแข็งขนาดไหน เข้าถึงยากเพียงใดอ่ะ คนคนนี้เขาจะมีความพยายามกับคุณมากๆ เขาจะเรียนรู้ในวัฒนธรรมของคุณ ในความเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณแตกต่างกันอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละประเทศหรือว่ามีความต่างกันเนี่ย เหมือนเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลของคุณให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็เหมือนอยากจะเดินทางมาเจอคุณอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ บางคนคุยกับชาวธนูค่ะ ชาวราศีกัน ขึ้นมาเนาะ เนี่ยสิบถ้วยอะ คุณคือคนที่เขาตามหามาเสมอนะเนี่ย ขึ้นไพ่ใบเนี่ย เนี่ยเหมือนเขาตามหาคุณมาเสมอเนี่ย ขึ้นไพ่ The Empress ด้วย เขา เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขามองอนาคตกับคุณ อยากให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายถิ่นฐาน เพื่อคุณด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณอะไรอย่างนี้เลย โอ้โห ไพ่ดีมากนะคะสำหรับชาววันพฤหัส ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นใน อนาคตของคุณค่ะ เป็นเช่นไรคะ The Wheel of Fortune ต่อให้เขามีคนเข้ามาชอบมากมายนะ ท้ายที่สุดเขาเลือกคุณอะอ่าจริงๆ เพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่นะคะ คนเราแน่นอนนะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กัน แล้วก็ในช่วงที่ ยังมีโอกาสเลือก ก็มีคนเข้ามามากมายใช่ไหมคะ แต่ท้ายที่สุดเขาก็จะเลือกเรา เพราะเขารู้สึกว่าเรานี่แหละคือคนที่ใช่ เขาตามหาเรามาเสมอเนาะ เจ็ดไม้การทุ่มเทการพยายาม สองไม้นะคะ คุณและเขาถ้าอยู่ห่างไกลกันนะ นกบอกเลยว่า อาจจะต้องรอเวลา แต่การรอเวลาคือเขามีความพยายามแล้วก็ทุ่มเท ความรักให้กับคุณนะ เขาไม่ใช่แบบว่านิ่งเงียบไม่ทำอะไรเลย ไม่ใช่นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีการ action นะคะ เอ่อ พิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาอยากชนะใจคุณ คิงถือเหรียญรักมั่นคง อยู่ห่างไกลกันต้องรอ อาจจะยังไม่ได้มาเจอกันตอนนี้ คือเขาจะเป็นคนที่รักอย่างมั่นคง แล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็ปลอดภัยในความรักของเขาที่มีให้กับคุณด้วยนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เขาอยากดูแลคุณนะ คนคนนี้ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องคุณได้อะ อืม ประมาณนั้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้เขาก็อาจจะอยากเห็นความพยายามของคุณ เขา เขาก็คงมีอะไรหลายๆอย่างที่จะพิสูจน์ใจคุณนะนะ ว่าคุณจะมั่นคงไหม คุณจะเป็นคนที่ใจโลเลหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เนาะ อืม ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับชาววันพฤหัสบ้าง แปดดาบ เก้าดาบนะคะ โอ้ สามดาบ อ่ะ โอเค ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ อืม โอเค คุณมีความรู้สึกกังวลใจนะคะ สำหรับชาววันพฤหัส เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย เหมือนมีความกลัว มีกำแพงที่สูง คุณเคยเสียใจกับความรักมา มากๆเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ย กลัวที่จะรัก ไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่คนที่ เข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้เหมือนกันกับกำแพงของคุณ เขาไม่ได้กลัวกับ ความรักครั้งนี้เลยนะคะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ แล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความรักที่มีให้กับคุณอย่างแน่นอน คุณจะได้รับการพิสูจน์ความรักจากเขา คุณจะ เนี่ย คือคุณมีคู่ที่ดีอะเข้ามาในชีวิตอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ไปแล้วนะคะ แล้วก็พลังงานของชาววันพฤหัสขึ้นมาไพ่ใบแรกเป็น Queen of Swords นะ อันนี้ขอพูดเสริมนิดนึงเนาะ ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความเด็ดขาดที่มากจนเกินไป เอ่อ คุณต้องมีความยืดหยุ่น มากขึ้นนะคะ อย่า เอ่อ อย่าตึง อย่าแข็งจนเกินไปนะคะ ในบางอย่างเนาะ คุณอาจจะต้องแบบ คือมีความพอดีเข้ามาด้วย เพราะว่า Queen of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่บางทีนะคะ อาจจะ เชื่อในความคิดของตัวเอง เป็นหลักนะคะ จนอาจจะหลงลืมนะคะ ที่จะแบบฟังเสียงผู้อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ คือนกอยากที่จะให้คุณเนี่ยมีทั้งไม้แข็งไม้อ่อนนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างนี้นะ สามถ้วยข่าวดีนะคะ เรื่องที่น่ายินดีกำลังจะเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณ ในความรักของคุณนะคะ คุณจะเจอกับความรักที่ดีงาม ความรักที่ใช่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับความรักที่ไม่ดีนะคะ ขึ้นเก้าดาบ แปดดาบ สามดาบเนี่ย นกมองว่า หลายๆสถานการณ์แหละที่ทำให้คุณกลัวที่จะรัก แต่มันเหมือนกับ ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปละ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun ก็คือ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ จะเป็นความรักที่ เขาพร้อมที่จะรักคุณ รักแบบ ชัดเจนนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun เป็นความรักที่ดีงามให้กับคุณนั่นเองเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินนกว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเอง ดีใจด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีๆแบบนี้สำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ขอบคุณมากมายเลยทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ทุกการสนับสนุนทุกช่องทางเลยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะ นกอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ